คนส่วนใหญ่อยากมีเงิน แต่ใช้ชีวิตเหมือนกำลังหนีความจน ไม่ใช่เดินเข้าหาความรวยพวกเขาทำงานหนักแทบตายแต่อยู่ในวงจรเดิมๆ ไม่มีเงินพอไม่มีเวลา และไม่มีอิสรภาพ นี่ไม่ใช่เพราะพวกเขาขี้เกียจ แต่เพราะพวกเขาใช้ชีวิตแบบที่เงินควบคุม ไม่ใช่แบบที่พลังงานภายในควบคุมเงิน ในความจริง คนที่ดึงดูดเงินได้ไม่ได้ทำมากกว่าคุณเสมอไป แต่เขาคิดต่างทำต่าง และอยู่ในพลังงานที่เงินอยากไหลเข้ามา เขาไม่ได้ไล่จับเงินเหมือนวิ่งตามเงา แต่เขาใช้ชีวิตแบบที่เงินเลือกจะเดินเข้าหาเขาเอง และนี่คือ ห้า วิธีที่คุณจะเปลี่ยนตัวเองเป็นแม่เหล็กดูดเงินไม่ใช่นักล่าความจน วิธีที่หนึ่งเปลี่ยนความขาดเป็นความพร้อม หลายคนใช้ชีวิตภายใต้ความรู้สึกขาดอยู่ตลอดเวลา ขาดเงินขาดโอกาสขาดดวงขาดความสามารถ แล้วก็ส่งพลังแบบนี้ออกไปทุกวันสิ่งที่ตามมาคืออะไรพลังลบดึงดูดสถานการณ์ลบ และยิ่งวิ่งก็ยิ่งห่างจากความมั่งคั่ง ให้ลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่แบบนี้ ฉันมีทุกอย่างที่ต้องการในการเริ่มต้น เมื่อคุณคิดแบบคนที่พร้อมจะรับเงินโอกาส และพลังใหม่ๆจะไหลเข้ามาเอง เพราะคุณไม่ใช่คนที่ขอ แต่เป็นคนที่ต้อนรับความมั่งคั่ง การอยู่ในภาวะพร้อมคือการบอกตัวเองว่า คุณไม่ต้องรอให้มีครบก่อนจึงจะเริ่ม แต่คุณเริ่มจากพลังที่มีแล้วค่อยสร้างเพิ่มจากตรงนั้น นี่คือจุดเริ่มต้นของพลังดึงดูดที่แท้จริง วิธีที่สอง ตื่นมาพร้อมความรู้สึกรวย แม้กระเป๋ายังว่าง ความมั่งคั่งไม่เริ่มจากบัญชีธนาคาร มันเริ่มจากความรู้สึกข้างในคุณอาจจะยังไม่มีเงินมากในวันนี้ แต่ถ้าคุณตื่นมาพร้อมความรู้สึกว่าฉันเป็นคนมีคุณค่า ฉันมีพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา จิตของคุณจะเริ่มส่งคลื่นแบบนั้นออกไป อย่ารอให้รวยแล้วค่อยรู้สึกรวย เพราะมันจะไม่มีวันมาถึง ถ้าคุณไม่รู้สึกว่าตัวเองคู่ควรกับมันตั้งแต่ตอนนี้ รู้สึกก่อนแล้วสถานการณ์จะเปลี่ยนให้ตามจิตของคุณ นี่ไม่ใช่การเพ้อฝันแต่มันคือ การตั้งคลื่นพลังของคุณให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ เพราะทุกอย่างในโลกนี้คือพลังงาน และความรู้สึกของคุณคือรหัสเรียกเงินที่ทรงพลังที่สุด วิธีที่สาม อย่าทำงานเพราะกลัวจน ให้ทำเพราะคุณค่าที่คุณสร้างได้ คนส่วนใหญ่ทำงานเพราะกลัว กลัวจะไม่มีเงินใช้กลัวจะตกงาน กลัวจะลำบากแต่พลังที่มาจากความกลัว ไม่มีวันพาไปถึงความมั่งคั่งได้ไกล มันพาไปถึงแค่จุดที่คุณเอาตัวรอด ถ้าคุณอยากมีเงินมากขึ้น ต้องเริ่มมองงานที่ทำในแง่ของคุณค่า ที่คุณสร้างได้ไม่ใช่แค่รายได้ที่คุณจะได้จากมัน คุณค่าคือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่าง และเมื่อคุณสร้างคุณค่าได้มาก รายได้ก็จะมาเองโดยอัตโนมัติ คุณต้องถามตัวเองเสมอวันนี้ ฉันกำลังทำเพื่อกลัวหรือเพื่อเติบโต เพราะการทำจากพลังบวกจะสร้างแรงดึงดูดที่ไม่มีใครหยุดได้ แต่การทำจากพลังลบ จะเหนื่อยและวนลูปอยู่ตลอดเวลา วิธีที่สี่ ขจัดความอิจฉา แล้วแทนที่ด้วยความชื่นชม เวลาเห็นคนอื่นรวยคุณรู้สึกยังไง ถ้าคำตอบคืออิจฉา หรือหมั่นไส้ นั่นคือสัญญาณบอกว่าคุณยังผลักพลังความรวยออกไปโดยไม่รู้ตัว เพราะจิตที่ไม่ยอมรับความมั่งคั่งของคนอื่น เป็นจิตที่ยังไม่พร้อมรับความมั่งคั่งของตัวเอง เปลี่ยนมันเลยเดี๋ยวนี้ ให้เริ่มชื่นชมคนรวย ชื่นชมความสำเร็จของเขา เพราะการที่คุณเห็นได้ คุณก็กำลังอยู่ใกล้คลื่นพลังนั้น และเมื่อคุณยอมรับมันได้ จิตคุณจะเริ่มดึงดูดพลังคล้ายๆกันเข้ามาในชีวิต จำไว้ ความอิจฉาทำให้คุณยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของสิ่งที่คุณต้องการ แต่ความชื่นชมจะพาคุณไปอยู่ในฝั่งเดียวกับสิ่งนั้น วิธีที่ห้า ฝึกนิ่งให้เป็น แล้วสิ่งที่ใช่จะวิ่งหาเอง ไม่ใช่ทุกครั้งที่คุณเคลื่อนไหว แล้วจะนำพาไปสู่ความมั่งคั่ง บางครั้งการดิ้นรนมากเกินไปทำให้คุณหลงทางและเสียพลังไปโดยเปล่าประโยชน์ สิ่งที่ขาดไม่ใช่การลงมือทำ แต่คือความนิ่งเพื่อฟังเสียงภายใน
星号。
จงเชื่อว่าโอกาสที่ใช่จะมาหาคนที่จูนคลื่นได้ตรง ไม่ใช่แค่คนที่ขยันที่สุด พลังของความนิ่งไม่ใช่ความเฉื่อย แต่คือการอยู่ในจังหวะที่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ นิ่งให้เป็นมองให้ลึก ฟังให้ชัดแล้วคุณจะรู้ว่าอะไรที่ควรทำต่อ อะไรที่ควรปล่อย แล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าโอกาสดีๆ เงินดีๆ คนดีๆ เริ่มเดินเข้าหาคุณเอง โดยไม่ต้องวิ่งตาม คุณไม่จำเป็นต้องไล่จับเงินเหมือนวิ่งไล่เงาอีกต่อไป เพราะชีวิตที่มั่งคั่งมันไม่เกิดจากแรงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากทิศที่คุณจูนไว้กับพลังของจักรวาล เปลี่ยนจิตก่อน เปลี่ยนวิธีคิดก่อน แล้วพลังแม่เหล็กในตัวคุณจะทำหน้าที่เอง เงินจะไม่ใช่เป้าหมายแต่จะกลายเป็นผลลัพธ์ ชีวิตดึงดูดเงิน ไม่ใช่เงินไล่ล่าชีวิต จงใช้ชีวิตแบบคนที่เงินอยากอยู่ด้วย